จะพาไปไหนต่อทีนี้
ไปสุย
อะไรคือสุย
อ่างเก็บน้ำ
อ๋อ อ่างเก็บน้ำ
แม่น
มีอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มีเฮือนแพ
อ๋อ มีเฮือนแพ ไป เดี๋ยวจะพาไปเลาะอ่างสุยนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าอ่างสุย ผมก็ไม่รู้นะครับอ่างสุยคืออย่าง ไป เดี๋ยวไป <laughs> ขับรถไปชมกันนะครับผมอ่างสุยนะครับ เขาบอกว่าจะมีเรือนแพบอก
แม่น
มีเรือนแพแล้วก็จะมีนั่งกินข้าวเที่ยง โอ้โห ไป ครับผม เดินทางกันเลย โอ้ ฝนบ่ตกเลยเนาะโซนนี้นะ มาจากเทือแล้วอ่างสุยนะ
เทื่อนี้เทื่อที่สอง
มานานเท่าไหร่แล้ว
สองปีแล้วบ่ได้มา
ฮะ
สองปีบ่ได้มา
สองปีคุณนะ
แม่น
แล้วสองปีหน้านี้ไปไสมาคือว่าไป
อยู่บ้าน
อืม
ออกบ้านบ่ได้
คืออยู่แต่บ้านฮะ อ๋อ นี่ผมเห็นคลองส่งน้ำแล้วนี่ นี่ครับ มีคลองส่งน้ำริมถนนเนี่ย น่าจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่ด้านบน อ๋อ อ๋อ ถึงว่าแหละชาวบ้านเขาทำนาแซงนะครับโซนนี้ นี่ ซ้ายขวา
อันนี้คือป่าผักแพว
อืม ซ้ายขวาจะมีชาวบ้านทำนาแซง แสดงว่าบ้านแถวนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากครับผมนี่กำลังเกี่ยวข้าวเลยนี่ มีผู้สาวเกี่ยวข้าวป่ะ <laughs> จะลงไปถ่ายนะครับ ลงไปช่วยคงไม่ไหว นี่โอ้ดิน ดินน้ำดีมากเลยบ้านนี้ รถอีกอย่างนี่
รถไถ
คนข้าวป่ะ
รถไถห้ามบอก
เขาเขาเขาเกี่ยวข้าวช่วงนี้นะ นี่บ้านนี้ทำนาแซงจนหมดเลยนี่
บ้านทาโม
ไปทางไหน ตามทางเลยบ่
แม่น
คือนางแนวนั้น
หึ
คือนางแนวนั้น
นั่งเลย
ถึงหรือยังนี่
ใกล้แล้ว
คือใกล้เนี่ย
ใกล้สิฮอดแล้ว
อ่างซุยเนาะ
แม่
โอ้นี่ครับเห็นแล้วนี่ โอ้อ่างซุยนะครับ เป็น คล้ายๆอ่างเก็บน้ำนะครับขนาดใหญ่เลยนะ นี่ครับสุดลูกหูลูกตานะครับ โอ้โห อ่างซุย นี่ครับ ว้าเป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่เลย นี่ก็จะมีชาวบ้านขายปลาบ่ ขายปลาหรือขายอะไรนี่
ขายปลาขายหอย
อ๋อขายปลา
ผักบัว
อันนี้หมากบัวนี่ ขายจนนอนหลับนี่ขายดีจนนอนหลับแล้ว <laughs> ไหนเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆครับตอนนี้ มาถึงอ่างแล้ว อ๋อเขาเจ้าเพิ่งจะเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะทางนี้นะ โน่นครับฝั่งนู้นเขาเจ้าจะหาจะเกี่ยวข้าว อันนี้เขาเกี่ยวมือหรือรถเกี่ยว
รถ
ใช้รถบ่
เมียน
โอ้คือทันสมัยเนี่ย นี่อยู่ฝั่งลาวก็ใช้รถแล้วนะครับ ก็ไม่ใช้กำลังคนแล้วนะครับ โอ้หมากบัวนี่
เอาขึ้นนานฮอดแท้ มาถึงทางอีก
ทุ่งนา เรามาช้าไปนิดนึงนะครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้ทุ่งนาจะเป็นสีทอง ไหนเรือนแพบ่เห็นเลย
อืม
เพื่อนบอกว่ามีเรือนแพนะครับ สาวตาดำเพื่อนบอก มีอยู่บ่เรือนแพ
มี แต่ว่าเขามาถึงทางอยู่บ่นี่
เอา มันจะมีสองอ่างนะ
บอก
แม่น
เจ้ามาบ่ถึงทางเลยล่ะ
เอา มันใกล้ป่านนี้อยู่บ่ ดูในแผนที่จะมีสองอ่าง อันนี้อีกอ่างหนึ่งอีกอ่างหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้น
แม่นจะบ่
เอาอันนี้น่ะ ถามข้าเจ้าดูนี่
กระโดดเด้ล่ะ เขาก็
สรุปถึงหรือยังนี่
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วนะครับ เรือนแพ เรือนแพดอนนั่งชมวิวบ่
แม่น
อ๋อ ที่เราจะมากินข้าวเที่ยงกันนะครับวันนี้ นี่ก็จะมีเด็กๆขายหมากบัว ไปร้านไหน
ไปลงตัวหนักก่อนก็ได้
ฮะ
หรือว่าเขานี่บอกเขานี่ก็ได้เขานี่ก็ได้
ไปลงสาย
นี่เขานี่นี่
เข้านี่บอก
นี่
อ่าเข้านี่นะครับผม เพิ่นบอกว่าร้านนี้เนาะ โอ้ร้านค้าเยอะเนี่ย ร้านค้าเยอะมาก เอ้าคือมีพระนำมาเลย ถึงแล้วนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นอ่างเก็บน้ำปะ เดี๋ยวลงไปสั่งกับข้าวเที่ยงตอนนี้ก็ ห้าโมงห้าสิบห้า สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าแล้วปะ จะนั่งไหนครับทีนี้
เอานั่นว่า โอ้สวย
ตรงทางใต้สิบฮอนบ่
ฮะ บ่บ่บ่
ทางไหนเย็น ใต้บ่
แม่
เอาคนไปไหนหมดนี่
เอ้ามันแดดผู้ใด
<laughs> ไม่มีคนเลยครับวันนี้ สงสัยยังบ่เที่ยงปานใด ได้บ่มา โอ้โห โอ้ไปนู่นเลยไปเดินแพคุณ อ๋อ อันนี้บ่อเรือนแพ โอ้กลางคืนน่าจะมีคอนเสิร์ตเนาะ
นี่
อ๋อมันเป็นร้านกลางคืนนะครับนี่ กลางคืนก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับตรงนี้ นี่ ข้างหลังก็เป็นน้ำทั้งหมดนะครับ เหมือนเป็นร้านหมูกระทะบ่
บ่
โอ้ ตอนช่วงสงกรานต์นะครับนี่มีท่อฉีดน้ำนะครับนี่ โอ้โหมีไฟเต็มแล้วครับผม น่าจะมาตอนกลางคืนนะครับ เรามาตอนกลางวันนะครับตรงนี้ นี่ น่าจะเป็นบาร์ที่เขาเอาไว้เล่นน้ำสงกรานต์ตอนตอนสงกรานต์นะผม ไปนั่งพี่คุณนะ ไปนั่งกระท่อม
น้ำกินคือบ่ถือลงมา
นี่กระท่อมมุมนี้เลย ตรงท้ายสุดนี่สิบเอ็ด มันจะได้แบบวิวสวยๆ เออตรงนี้แหละ มาวันนี้ จะมากินข้าวสองต่อสองนะครับ จะหักบ่นี่ สั่งเลยจ้า ถอดรองเท้าอยู่ เอาตำหน่อยเลย
เอาตามยัง
ตำยังก็เอาเลย ตำแซ่บๆ โอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ ป๊าดกว้างใหญ่ไพศาลมากครับอ่างเก็บน้ำนี่ นู่น ฝั่งซ้ายก็สุดลูกหูลูกตานะครับปูนไกลแฮง ฝั่งนู้นก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนั้น นี่ ได้หรือยังเมนูเรา
เอาบ่ยำทะเลรวม
เอาเลยเอาอย่างก็เอาเลย
ยำทะเลรวม เอามาตั้งอย่างทางนี้มันบ่คือ
มาตอนนี้มากินข้าวสองต่อสองกับสาวลาวนะครับวันนี้
เอาไปเบิดสองแหละ
สั่งกับข้าวอะไรบ้างมากินอ่ะ
ยำ
ยำ
กับข้าวผัด
อือหือมีแต่เนี่ยแซ่บๆนะครับมา เดี๋ยวกินของว่างรอก่อนครับตอนนี้ <laughs> หิวข้าวมากแล้วตอนนี้เที่ยงนะครับ ปกติเขาจะมาตอนกลางคืนบ่
แม่น
เคยมาไหม
บ่บ่
เคยแต่เห็นเขาเอาลงเฟซบ่ เฮ้ย พัดพาเฮามากลางเวนนะครับเนี่ย
ขนาดมากลางเว็นยังหลงทางอ่ะ
อืมนี่ เงียบมากนะครับปกติเขาจะมาตอนกลางคืนเขาจะ เขาจะปล่อยอันพ่นน้ำนะครับนี่ โอ้นี่เหมือนป่าช้านะครับต้องมาตอนกลางวันต้องมาตอนกลางคืน เดี๋ยวรอบหน้านะครับจะมาตอนกลางคืน วันนี้เดี๋ยวมา เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนเนาะ อ่า อือหือวิวก็ดีครับผู้สาวก็งามเด้อทางนี้
ต้องมีค่าย่อง
เอาจากบาทขายองนะ
ซาวบาท
โอ้เอาหลายแท้ อือหือมาดูเมนูครับผม อันนี้ข้าวผัดนะครับ อันนี้สั่งอะไรนี่ ยำเหรอ
ตำ
อ๋อตำ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งนะครับ
ตำกุ้ง
อือหือมามาชิมเลยนี่ ผมกำลังใช้งานล้างแก้วให้อยู่นะตอนนี้ <laughs> วันนี้ต้องใช้งานให้หนักหน่อยนะครับอันนี้ มามาชิมเร็วๆเดี๋ยวมันจะเย็นก่อนนะนี่
มันฮ้อนอยู่ติ
ผมขอชิมก่อนก็แล้วกัน อือหือกุ้งนะครับนี่ อืม แซ่บแซ่บ วันนี้กินอะไรก็แซ่บนะครับมีผู้สาวมากินข้าวด้วย ข้าวผัดเนี่ยแบ่ง อือหือ
เผ็ดแท้ๆเลย
เฮดซี่กินเนื้อนี่ ดูเมนูแล้วเยอะมากเลยวันนี้ สั่งไม่ดูเลยนะครับมาสองคน แซ่บบ่
เผ็ด
เอา เมื่อกี้นี่คือสั่งบ่เผ็ด เดี๋ยวบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ร้อนมากนะครับ กิน อืม แซ่บบ่ อันนี้เด้ใกล้เลย
แซ่บ กุ้งคือกัน
เอา
ก็คือมีแต่กุ้ง
เมนูกุ้ง เราอยู่ริมทะเล
บ่ได้อยู่ทะเลคือต้องมีกุ้ง
เป็นทะเลน้ำจืดอยู่สปปลาวอันนี้อยู่ไสน่ะ
อยู่สุย
สุยคือตั้งอยู่ไหน
เมืองจำพร
เอาตรงนี้อยู่เป็นเมืองจำพรป่ะ
แม่น
อ๋อตอนนี้เราอยู่เมืองจำพรนะครับ เมื่อเช้าเราเดินทางมาจากเมืองอุทุมพรป่ะ อุทุมพรนะครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำนะนะ มากินข้าวเที่ยงกันครับผม แวะเติมพลังอยู่ที่สุยนะครับ อืม มีแต่แนวแซ่บๆ อืม ร้านกลางคืนแต่เรามาเป็นกลางวัน
เลยบ่มีคน
อืมคนบ่มีเลยครับวันนี้ ปกตินี่เที่ยงตรงนะคนจะเยอะมากอันนี้ไม่มีคนเลย มีแต่คนสกลกับคนลาวครับ อืม
แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ มากับผู้สาวก็เลยแซ่บ แซ่บทุกเมนู ต้องต้องมาดูๆแล้ว เพิ่งรู้ว่าสถานที่ตรงนี้ก็มีนะครับ อืม
อืม เป็นตาแซ่บ
ถ้าไม่ให้ผู้สาวลาวมาเนี่ย คือสิบ่ได้มาครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมข้าวผัด อืม มีแต่แนวแซ่บๆมากินกับผู้สาวสองต่อสองอีกวันนี้ถือว่าเหมาร้านนะครับไม่มีคนเลย
อืม
เหมาร้านมาออกเดทกับผู้สาวลาววันนี้ <laughs> ไม่มีก็ขอคอเลยครับวันนี้ มากินข้าวด้วยกันเนี่ย กินไม่หยุดหิวข้าวมาก อืม มีแต่เมนูแซ่บๆ อืม มักบัว มันละจักบาท สิบพันโอ้ยเป็นกีบเนาะ
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่
แก้อยู่บ่นั่นน่ะ ซิมได้อยู่บ่ <laughs> แกล้งเด็กน้อย เอาซื้อให้เพื่อนแน่เพิ่นอุตส่าห์เดินลงมาตั้งไกล ไปแล้ว อุดหนุนทุกอย่างนะครับวันนี้ใครมาขายอะไรให้ก็ซื้ออย่างเดียวนะ กินไม่กินก็เอากลับไปกินที่บ้านเนาะเอามือให้น้องกินที่บ้าน
แก่ อร่อย
แซ่บป่ะ เกลียดหรือยัง
บอกว่าพอดีกิน
อืมป้อนเนี่ย <laughs> อืมจะให้ผู้สาวลาวป้อนสังงานนะเป็น
หวานหวาน
อืมหวานคือคนกินเลยนะ
อืม <laughs> ไว้ไว้